ราคาทองคำสปอตพุ่งทำสถิติใหม่ทะลุ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายน แตะบริเวณ สี่พันหกร้อยหกสิบสอง จากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยที่เด่นชัดหลังค่าเงินดอลลาร์อ่อนลง ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มขึ้น และความขัดแย้งระหว่างทำเนียบขาวกับเฟด จุดกระแสกังวลเรื่องความเป็นอิสระของนโยบาย รายงานการออกหมายเรียกในคดีสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับธนาคารกลางและประธานพาวเวลยิ่งหนุนการคาดการณ์ว่าการลดดอกเบี้ยอาจมาถึงเร็วขึ้น ขณะที่สถานการณ์ที่เกี่ยวโยงกับเวเนซุเอลาและอิหร่านเพิ่มแรงผลักให้เม็ดเงินไหลเข้าทองคำ แม้อัปเดตเรื่องการเข้าซื้อทองของธนาคารกลางและกระแสเงินเข้าออกกองทุน อี ที เอฟ ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่มีประเด็นใหญ่ แต่น้ำหนักตลาดยังอยู่ที่เส้นทางนโยบาย อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงและทิศทางดอลลาร์ ประเด็นที่ต้องจับตาต่อไปได้แก่ ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะประกาศและสัญญาณจากเฟดต่อจังหวะการลดดอกเบี้ย การเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์และยิวพันธบัตร ตลอดจนการไหลเข้าของ อี ที เอฟ ว่าจะยืนยันการเบรกทะลุระดับสูงสุดนี้หรือไม่ ตราบใดที่ความไม่แน่นอนด้านนโยบายและข่าวภูมิรัฐศาสตร์ยังร้อนแรง แนวโน้มการรับซื้อเมื่ออ่อนตัวน่าจะยังคงช่วยพยุงราคา